ขณะนี้ใกล้หมดต้นหรือยัง ดูซิยังเหลือเยอะแยะมากมายเลย ขนาดเก็บไปนะคะทุกคนนี่ เก็บไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ เกือบสี่ลังแล้วนะคะ ยังเหลือเยอะมากๆ ดกมากจริงๆค่ะ มาผู้ใด <laughs> ใครจะช่วยเก็บมะไฟมาเด้อ นี่ <laughs> เดี๋ยวไปรับมะไฟก่อนนะคะ นี่ลำเลียงมะไฟลงมาแล้วค่ะ โอ้โห เท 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 เทลงไป โอ้ นี่ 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 นี่
ตาออกเยอะแยะเหลือเกิน
มีการว่ามะไฟลับหูลับตาออกมันหลาย <laughs> เต็มแล้ว อีกถังสุดท้ายพอ กลับบ้านเหนื่อยเหรอ โอ้ย หลาย พรุ่งนี้ก็ไปกรุงเทพฯแล้ว เหนื่อยหอบแฮกๆ โอ้โห ไหน นี่นะ มันเต็มแล้ว <laughs> ลังนี่มันเต็มแล้ว นี่ หนึ่งลังโน่น สองลังนี่ สามลังนี่ทุกคน โอ้ย หอบแฮกๆเลย นี่ สี่ ลังที่สี่ ลังที่ห้าแล้วเนี่ย พอแล้ว นู่น ลังที่หกนู่น เอาอีกถัง โอ้ย นกระวังเด้อ ถือดีๆ ทุกคน เยอะจริงๆ ถังสุดท้ายก็พอเด้อรัดเอ้ย ไม่ไหวแล้วเรา เหนื่อยแล้ว สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ <laughs> เราจะต้องลงต้นมะไฟแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าฝนมันก็ไล่เราเต็มทีเข้ามาแล้ว ฝนกะจิตก คนจิเก็บกะเก็บ จบการขึ้นมะไฟในวันนี้นะคะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม แต่พอหอมปากหอมคอเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชมสิว่า พอหอมปากหอมคอยังไงคือหลายคลิปแท้สิว่า โอ้โห ได้ยินเสียงฟ้าไหม เสียงฟ้าทุกคนได้ยินเสียงอยู่บ่ ฟ้ามันไล่เราไหม ไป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  จะเก็บอะไรกันนักหนาวะเดี๋ยวฟ้าว่ะ เออ เอาไว้ให้คนอื่นกินเบิ้งวะนะ เต็มลังเลย มีแต่ลูกสดๆ อุ้ย
ออกมาสงสารคนเก็บเลย
อือหือ